เกียร์แรกตอนนี้
ล่วงลงไปปุ๊บตายค่ะ
มันเป็นหินเหรอ
ไม่มันเป็นบล็อกทรายธรรมดาไม่ใช่หรอ
เดี๋ยวเดี๋ยว
มีอะไรไหมข้างล่าง <laughs> น้ำหรือเปล่าเห็นฟ้าฟ้า
ใช่ฮะแต่ผมไม่กล้าลงนะฮะ
พี่ว่าน่าจะเป็นน้ำแล้วทิ้งทิ้งดิ่งลงไปข้างล่างเลยมั้ง
อุ้ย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 
อาจจะเป็นอย่างนั้นมากกว่า
อุ้ยโอ้ยยายยายยายไอ้ creeper เออ
อะไรวะ โอ้ยเย เมื่อกี้ไม่ได้นอนได้ใช่ไหม
ครับผม
ก็ไปเกิดก่อนนู้นน่ะ <laughs> จงเดินมา
ของอยู่ข้างล่างหมดเลยนะพี่
พี่ไม่กล้าลงอ่ะแกก็ลงมาก่อน งั้นพี่ขุดบล็อกตรงนี้เป็นทำเป็นที่นอนใหม่นะ
ครับผม ทำไมรู้สึกเหมือนข้างบนไม่เกิดอะไรขึ้นเลย
แบ่งไปสามอันคงไม่เป็นไร
โอ้นี่ทางนี้
<laughs> ก็ข้างบนไม่มีอะไรไง ไปข้างล่างกันหมดอะอยู่ข้างล่างอะ
อุ้ยสเกลไซอุ้ย
สเกลใส่ สเกลค่าเหรอ
ผมจำได้ผมมีหมวกอยู่นะหายไปไหนแล้วล่ะนี่นี่อยู่นี่
นี่มันเป็นแคมปิ้งเรานั่นเอง แสดงว่าแบบนี้มันเล่นคนเดียวหรือเปล่า
น่าจะใช่ฮะ
เพราะถึงทำเตียงไม่แค่อันเดียว
โอเคพี่ลงมาเลยฮะเคลียร์ทางแล้วเคลียร์
เทวางเตียงไว้ข้างล่าง
เคลียร์ เคลียร์ฮะชัวร์ฮะ
เคลียร์
เย็ดฮะ
Yes or no
ลงเลยฮะลงตรงกลางได้เลย
พี่ลงไปตรงกลางได้เลยไหมเนี่ย
ใช่ฮะผมดูให้แล้ว
ใช่เหรอ
เอา
ลงไปไม่มีอะไรเหรอ ตรงกลางได้เลยใช่ไหม
ระวังครับผม
ลงน้ำนี่ได้เลยใช่ไหม
ลงมาเลยฮะ มานี่ตามมานี่มานี่
โอเคมาแล้ว
ข้างหน้ามี creeper หนึ่ง อี เอ ฮะ
ปุ๊บปุ๊บ พี่เปอร์หนึ่ง อี เอ จะทำยังไงกับมันด
อย่าวาง
ี มันโอ้
มันมาแล้ว
อุ้ย skeleton creeper อ้า จัดการมันจัดการมันอย่าให้มันบึ้มอย่าให้มันบึ้มเออ อย่าให้มันบึ้มอย่าให้มันบึ้มให้มันติดใยแมงมุมไว้ อ้า <laughs> จบค่ะหายหมด
เออ
แล้วข้างล่างนี่เป็นอะไรอ่ะอ๋อน้ำ
โอ้
What อ้าวผมมาลืมเอาที่ขุดดินมา
อย่าลงมาอย่าเดินลงมานะพี่ อุดทางก่อน มันมีแค่นี้เองเหรอเนี่ย
อ๋อ
อาหารไม่มีเลย
อ๋อ
แสดงว่าเราก็ต้องไปทำแตงโมให้เรา
แสดงว่าเราก็ต้องไปทำแตงโมให้เราให้มันโตอะ
ขึ้น
แอะ
พี่มีบล็อกไหมฮะ
หืม
มีบล็อกไหมฮะต่อตัวขึ้นมาฮะ
หืม
อย่าอย่าลงน้ำเลยดีกว่าฮะแนะนำ
ถ้าลงน้ำแล้วไปไหนอะ
มันมันจะขึ้นช้าฮะ
ถ้าลงน้ำแล้วไปไหนอะ
ติดน้ำแม่ม
เนี่ยทำทางมาให้แล้วฮะ
ติดน้ำแม่ม
นี่นี่ข้างหลัง
มันต้องขึ้นน้ำอยู่แล้วปะวะ
มันต้องขึ้นน้ำอยู่แล้วปะวะ
เอ พี เอ ตก เออ
ตึบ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  อะตกน้ำ
อาการอยากเล่นน้ำ
เกิดอาการอยากเล่นน้ำ <laughs> โอ้โหตาย
ใช้ร่วง
ตายร่วงทับหัว
ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ
โอเค
อ่ะสรุปเกาะนี้มีแค่นี้หรือ
อ่ะสรุปเกาะนี้มีแค่นี้หรือ
น่าจะประมาณนั้นนะฮะ
เดี๋ยวรอนอนเซฟเกาะนี้ก่อน
เดี๋ยวเรารอนอน save เกาะนี้ก่อนโอ้ยความหิว
อืมตอนนี้เหมือนเป็นห้องเลย
ต้องลองดู
ต้องลองดู
วิธีที่ง่าย
ใช่เปล่า
ใช่เปล่า
อะไรก็ได้
อาจจะไม่มีอะไรก็ได
ไม่แน่ฮะ
้
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้
<laughs> อะไรก็เกิดขึ้นได้ใช่ไหมคะ
ครับผม
ห้อง
อาจจะมีห้อง
รอให้เราเข้าไป
ไม่มี ไม่มีฮะ
รอให้เราเข้าไปสืบสวนอยู่
ไม่มี มาเราไปเกาะนี้ดีกว่า เกาะสโนว์แลนด์
แล้วจะเอาบล็อกอะไร
เราจะเอาบล็อกอะไร
เออบล็อกทรายฮะ
บล็อกทรายบ้านแกดิมันต่อ
บล็อกทรายบ้านแกดิมันต่อได้ที่ไหนเรา
ต่อได้ทำเป็น slab ฮะ ทำเป็นหินนี่กัน ปึ๊บ ปึ๊บ
โอ้
อ่ะโอเคได้มาเยอะพอสมควร แล้วก็ไม้
อยากเยอะพอสมควรมันไกลนะ
อย่าเยอะพอสมควรมันไกลนะ
ไม่มันไม่ได้ไกลมาก
ไกล
ไกลเนี่ยเอานี้ไป
ไม่เป็นไรนะครับผมมีเยอะแล้ว slab เนี่ย
อ่าโอเคโอเค เราเชื่อใจเขา
แล้วทำไมฝนมันต้องตก
พี่ว่าไกลนะ
ไม่เป็นไรฮะ
ปิดฝนไหม
ไม่แหละ
ไกลนะ
พี่ว่าไกลนะ
ฝนตกโคตรสมจริงเลย สมจริง
ฝนตกโคตรสมจริงอะ
มาก
เดี๋ยวเรายังไม่สำรวจข้างล่างตรงนู้นเลยนี่
สมจริงมากสมจริงมากๆอะ
นะพี่
น่าเดี๋ยวเข้าไปก็ได้
น่าเดี๋ยวค่อยไปก็ได้
ต่อไปแต่ละที่ก่อน
อืมเปิดโลกทัศน์ใบใหม่
ขอถามนะนี่กี่นาทีแล้วฮะ
อืมเปิดโลกทัศน์ใบใหม่
ฮาเลลูยายี่สิบเก้านาที
ฮาเลลูยายี่สิบเก้านาทีค่ะ
ยี่สิบเก้านาที ทำได้เยอะขนาดนี้เลยยี่สิบเก้านาที
ฮา เลลูยา
ว้า
ใช่ หัวไวมากนะ
ว
<laughs> เกิดอะไรขึ้น
ไม่ <laughs> โอ้ตอบผิดนิดเดียว
เขาตกลงไปแบบฮะฉันกำลังมองกลับไปทางบ้านแล้วแกก็ตกลงไปอะนะ
ไป ต้องไปต่อ
เยี่ยมค่ะ
อุ้ย นอน save ก่อนนะพี่พี่นอนที่ที่นั่นแหละฮะผมนอนที่นี่ดีกว่า ไม่มีฮะ
มีเตียงเหรอ
นะผมเดินมา
จะนอนยังไงอีบ้า ก็ต้องเดินมาทะเลทรายอยู่ดีอ่ะ
พี่สเกลขอทางหน่อยอย่ายิงผมอย่ายิงยิงตรงนู้นอย่ายิง โอ้
โอ้ my god หมดกันแสดงว่ากลางคืนนี่ต้องห้ามไปเลยเนี่ย งั้นไปไม่ได้ต้องอยู่ก่อนนี้ก่อนอ่ะโอ้ยทุกอย่างหายหมดเลยไม่ธนงธนู
ไปพี่ดาบไป
ไม่
จะไปได้เหรอเธอฝั่ง
จะไปได้เหรอเธอฝั่งนู้นไม่มี creeper skeleton รอยิงอยู่ อย่างน่ากลัว
คือโอ้โหซอมบี้
อย่างน่ากลัวฝั่งนู้นเร็วเราต้องไปรีบนอนแล้ว
อย่างน่ากลัวฝั่งนู้นเร็วเราต้องไปรีบไปนอนแล้วเร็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 วไปฝั่งนู้นต้องไปนอน
ผมกำลังวิ่งอยู่
ฉันมาแล้วฉันกำลัง
ฉันมาแล้วฉันมาแล้วฉันกำลังไปแล้วฉัน ตกใจ
โอ
ฉันไป้แล้วฉันไปแล้ว
ระหว่างทางนี่
น่ากลัวมาก
น่ากลัวมากอ่ะ มีสายฝนเป็นลำไร
อุ้ย creeper
ระวังซอมบี
นี่มันสงค้รามชัดๆโอ้เตียงหาย
หนึ่ง อีเอ
เตียงหายอันหนึ่งพี่เตียงหายอันหนึ่ง
ตกได้ไงอ่ะ ทำไมเจียงหายค้าใหม่ค้าใหม่ แล้วพี่ตกลงมาได้ไงวะ อะไรนี้อย่างงงเบย
ช่วยด้วยอ้ายอ้ายกล่องตรงเลยครับผม
ฉันว่าต้องอยู่ฝั่งนี้ก่อนละมั้ง
ไม่ตายตายอ๋อเออ
งั้นนุ้ยอยู่นี่ก่อนไม่ต้องไป เมืองทรัพยากรเรารอเช้าก่อนก็ได้
กำลังมันเลย
จะไปไฟอีกเหรอฮะเหลืออะไรให้ไฟอีกเนี่ยฮะไม่มีอะไรแล้วเนี่ย
เอ๊ะ เผาเหล็กแป๊บนะฮะ
ไม่เผาไอ้นั่นไว้เหรอ อืม
ผมอุตส่าห์เอาของมาเตรียมตัวเลยนะ กี่โมงแล้วเนี่ย
โอ้
เดี๋ยวพวก
จะเช้าแล้วมั้ง ฝนตกอ่ะมันไม่ตายด้วย monster อะ
อืม ทำใจยาก
อืม ก็บอกว่าอยู่นี่ก่อนก็ได้มั้ง
<laughs>
พี่ว่าต้องอยู่เนี่ย
ก็บอกว่าอยู่นี่ก่อนก็ได้มั้ง
ต้นไม้ก่อน
พี่ว่าต้องอยู่เนี่ยก่อน ตัดต้นไม้ก่อนหาอาหาร เฮ้ยจะขุดฉันยืนอยู่ ฉันจะมาตัดต้นไม้
ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเคฮะ เออ ทำที่ทำไอ้ที่พี่นี่ไป
คืออะไร คือ
ข้างล่างนะอยู่ข้างล่าง
อะไร
ครับผม
ขวาน thank you
เรื่องตัดไม้นี่ขอให้บอก <laughs> ตัดอย่างเดียว
เรื่องตัดไม้นี่ขอให้บอก <laughs> ตัดอย่างเดียว โอเค
มีต้นข้าวต้นหนึ่งโตแล้วฮะ ปึ๊บ
ต้นเดียวกินอะไรได้
แค่ต้นเดียวกินอะไรได้
เออเอพีตก
<laughs>
กินเนื้อซอมบี้ไหมจ๊ะ
เกรงใจฮะ
กินเนื้อซอมบี้ไหมจ๊ะ
รู้สึกว่าทางที่เราต่อไปเนี่ย
อืม
มันจะอันตรายสุดๆนะฮะ
อืม
มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดหรือเปล่า
มีแต่ซอมบี้เต็มไปหมดหรือเปล่า
ใช่ฮะ อื้อหือ
สิ่งลี้ลับ
สิ่งลี้ลับ
ดีมันทำทางกั้นไว้
ว้าวมองไม่เห็น
เป็นเรื่องดี
ใช่ถือว่าเป็นเรื่องดีที่คุณทำกั้นไว้ เย้
ปึ๊บปึ๊บ ใครเดินมาสวัสดีพี่ปี้พี่เปอร์ พี่เปอร์กับพี่สเกล
ปี้นี่คืออะไร
ปี พี่ปี้นี่คืออะไรเขาชอบปี้เหรอ
อืม เดี๋ยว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  พี่อย่ามาเหินตอนนี้มา
<laughs> หือ
คือ
หือคืออะไร หือคืออะไรหรอ
เดี๋ยว
ไม่เห็นรู้เรื่องเลยอ่ะ
สเกลใจเย็นพี่ ขณะนี้สเกลกำลังทะเลาะกับเออซอมบี้นะฮะ เอานะฮะมันกำลังตีกันอยู่นะฮะตรงนี้นะจุดจุดนี้ สเกลยิงซอมบี้เรื่อยๆเอายิงไป ยิง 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 <laughs> จะตายไหมเนี่ยพี่บี้ อืมตายนะฮะ สเกลยิงกันอยู่ฮะสเกลยิงกันอยู่อ้าวยิงไป
น่าจะตาย
พี่ขวัญมาดูอะมวยมวยมวยมาดูมวย
ไม่
เออใจเย็นพี่เปอร์
มวยไม่เอาไม่อยากดูมวย
ไม่ใช่พี่เปอร์เรียกว่าพี่สเกลลิตัน
ทำไมทุบยากทุบเย็นจริงๆ
ยิงเลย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 ยิงยิง
ทำไมทุบยากทุบเย็นจริง
ยิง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 ดิยิงยิงเอาสเกลไปแล้ว
ไม่รู้อะไรกับเขา
ๆแล้วไปลุ้นอะไรกับเขาวะ
แม่
มันเลยดิ
พี่พี่มีไฟไหมฮะเอาโคมาให้ผมหน่อย
มีโคตรงนี้อะ
เอามาให้หน่อยฮะ
มีโคตรงนี้อะ
ขุดหินแป๊บ
แป๊บนึงนะขุดหินแป๊บ
เอาโคก่อนดีกว่า
ทำอาวุธก่อน
มาแล้ว
กลับมาเอาดิ
โอ้ไม่เทพเลย
โอ้ไม่เท่เลย
อยู่อะ monster ไม่ตายอะ
ฝนยังตกอยู่อ่ะ monster ไม่ตายอ่ะ
กลัวอะไรฮะเราอย่าไปกลัวอย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
อย่าไปหยอง
พี่เอ็นเอ็ม
หน้าสับเนี่ยอย่าไปหยอง
เดี๋ยวนั่นแหละ
คุณคุ้นน่ะศัพท์เนี้ยอย่าไปหยอง
ได้แล้ว
เช้ายังวะเนี่ย
ยังฮะ
มันเช้ายังวะเนี่ย
เฮ้ยผมเห็นแสง โอ้โห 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 เห็นแล้วทีเนี่ย เปล่าครับเปล่า
แสงอะไร
แสงอะไร แสงอะไรเหรออู้คลิป
แสงอะไร
มาแกเปิด
แสงอะไรเหรออู้ creeper มันมาแกเปิดทางไม่ทำไมบ้านจะบึ้มนะ
อ้า
อ้าว อ้าว
หนึ่งอีเอ็ม
อ้า
ไม่ดีนะ creeper หนึ่ง
อ้า
อี เอ มาก เยี่ยมจ้า
เบื่อ
กล่องพังจ้า หายหมดเลยจ้าเฮ้ยเมล็ดพันธุ์ข้าว
อืม
เมลอนน่ะหายเป็นแถบเลยอะ
เมลอนน่ะหายเป็นแถบเลยอ่ะ
แล้วพี่ปล่อยมันระเบิดได้ยังไง เนี่ย
ก็พี่พยายามล่อไปแล้ว
แล้วไม้เราหายไปไหนหมด
มันก็ระเบิดตุ้มเลย
หล่อไม้โต
พี่แป๊บนึง
อยู่ในกระอยู่กับพี่แป๊บนึง
โอ้ โหท้อแท้จิตใจ
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป นี่ก็เปิดทางไว้แล้วไม่ปิด
ก็บอกว่าอย่าเพิ่งไป นี่ก็เปิดทางไว้แล้วไม่ปิดออกดิ
นี่ก็ออกไปแล้วก็ไม่ปิดไงก็เงี้ย
ผมปิดไว้แล้วนะมันเนี่ยมันแค่สองบล็อกเนี่ยมันกระโดดไม่ได้เลยพี่เนี่ย
นี่ก็ออกไปแล้วก็ไม่ปิดไงมันก็เงี้ย
เนี่ยมันผมปิดไว้แล้วเนี่ยสองบล็อกอะ
แล้วมันเข้ามาได้ไง
มันน่าจะเกิดในบ้านนะฮะ
แล้วมันเข้ามาได้ไง
มันเกิดฝั่งนู้นแล้วมันก็เดินค่ะ
ไม่ได้เกิดในบ้านเลยมันเกิดฝั่งนู้นแล้วมันก็เดินหามาหาพี่อย่ามาพี่เห็น
แส แสดงมันเกิดตรงนี้
ตรงนั้นแหละตรงรอยแยกของแก
ก็ก็พี่ดูสิฮะก็เนี่ยผมวางไว้สองบล็อกเนี่ยมันโดดไม่ได้
เกิดตรงนั้นแหละตรงรอยแยกของแกอะ
แล้วมันเข้ามาได้ไง
ไม่รู้ว่าอาจจะเกิด
แล้วมันเข้ามาได้ไง
เอา
พัมกิ้งนี่สำคัญกับชีวิต
พัมกิ้งนี่สำคัญกับชีวิตไหม
เดี๋ยวมีกระดงกระดูก
ไม่สำคัญก็จะปลูกเมลอนอย่างเดียว
กระดูกไม่มีฮะ
มีกระดงกระดูกไหมไม่มีเออเยี่ยม
ขอ
เมื่อไหร่จะเช้า
เช้าเลยฮะเนี่ย
เมื่อไหร่จะเชา
แต่ฝน้ แต่ฝนตกอยู่ฮะ
เอองั้นไป ช่างมัน
จึ๊บจึ๊บจึ๊บสามสิบแปดนาทีแล้วนะคะ
สามสิบแปดนาที
ตึ๊บตึ๊บตึ๊บสามสิบแปดนาทีแล้วนะคะ
part ก่อนไหม
อัดไปเรื่อยแล้วค่อยตัดทีเดียว
ได้ตัด part ก่อนไหม
อ๋อโอเค
Enderman จะตายแล้ว
อ๋อโอเค
แต่ผมเบื่อมากเลย monster ไม่ตายเนี่ย อู้
มันฝนตก
skeleton ใจเย็น
ก็มันฝนตกอ่ะ
เดี๋ยวขอหาที่ก่อน เดี๋ยวอย่ายิงอย่ายิงผมผมไม่ทำอะไรผิด
โอ้โห
ผมไม่ทำอะไรผิดจริงๆนะ
ซอมบี้ รู้แล้วทำไมครั้งที่
ซอมบี้
ทำไมฮะ
รู้แล้วทำไมครั้งที่แล้วเราตาย
ข้างล่างไม่มีพื้น
ตกตรงนี้ตายนี่เอง
ว้าวแล้วทำไมซอมบี้มันเยอะเงี้ย
ก็นั่นแหละฮะ
ว้าวแล้วทำไมซอมบี้มันเยอะอย่างเงี้ย ว้าวว้าวว้าว mayday mayday อ้าว
Mayday Mayday
mayday กูจะตายอีกรอบแย่
ทำไมรู้สึกมันมีมันมีดาบหินฮะมันมีดาบหินซอมบี้ตัวนี้มีดาบหินนะ
เก็บของด้วย มาเก็บของให้พี่ด้วยพี่ตายอยู่ตรงใกล้ๆแคมป์อ่ะ
รู้แล้วฮะผมผมฆ่ามันให้แล้ว โอ้โหทำไมมันเยอะขนาดนี้เดี๋ยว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 
โอเคเยี่ยม
ขนาด professional เอาไม่อยู่เลยฮะ
<laughs> เงี้ยแหละค่ะไม่น่าจะรอดชีวิตนี้เราน่าจะจบสิ้น หากระดูกสเกลมา เมลอนไม่โตนี่ก็ไม่มีอะไรกินนะ
มัน
โอ้ความความลำบากของเรา ซึ่งพี่คิดว่าเราควรจะทำอะไรที่มันถูกต้องไปมากกว่านี้นะคะ
อะไรฮะ
เนาะเราต้องทำแล้วล่ะ ถึงมันจะ
อะไรฮะ
ไม่ได้ช่วยอะไรเรามากแต่มันจำเป็นต้องทำแล้วแหละ
โอ้โห
นี่ไง
นี่ไม่ได้ช่วยมากฮะนี่ช่วยช่วยช่วยเป็นร้อยเลยนะเนี่ย
รำคาญฝน
เนี่ยพี่เห็นไหมครับส skeleton ลงไปแช่น้ำ
<laughs> ช่วยเยอะแหละดูซอมบี้ตายหมดนะ
บิน
โอ้โหแถวแบบรอบเกาะนี่แบบว่า monster เยอะมากแล้วแบบมอดไหมอ่ะเรารอเก็บของอย่างเดียว
เออตาย ตายครับตายตายแน่อุ้ยอุ้ย creeper ใจเย็น
ตอนนั้นอุ้ยมันตกลงไปข้างล่างอ่ะ มี
ไม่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 
มีพี่เปอร์รอดอยู่ตัวเดียวเพราะพี่เปอร์มัน
เลือดหมดแล้วพี่เลือดเหลือเหลือครึ่งหัวใจ
ไม่เป็นอะไร กลับบ้านไป โอ้โหทำไมแถวนี้มันมีแต่เศษซากอะไรก็ไม่รู้เนี่ยฮะ เนื้อซอมบี้นี่ไงเราก็ได้กินเนื้อซอมบี้แล้วแหละ การอยู่รอดของเรากินเนื้อซอมบี้ไปประทังอ้าว
ตาย
อ้าวซอมบี้เด็ก
เออ
ซอมบี้เด็กมันไม่กลัวแดดเหรอ
ไม่กลัวไม่ใช่
สเกลหูสเกลมันหลายตัวไปอ่ะไม่ไม่โอเคไม่โอเคหลบหลบหลบก่อน
แกตายตาย
หลบธนูแกตายเหรอ เยี่ยมพะยะค่ะ เตียงเติงพังหมดค่ะ
โอ้
ฉันจะตายในนี้ละกันอย่างน้อยของก็ไม่ตก
จุดนี้เกิดการแหลกนะฮะ
ติดสถานะ hunger สแกรป <laughs> ตามองตาสองตากระจ่องแลมอง <laughs> ตอนนี้ฉันอยู่กับ creeper ค่ะ กำลังมองตามันอยู่ ว้าว มันมาแล้ว ตุ้มไปดิ เออ ก็ตุ้มไปตรงนั้นนั่นแหละ ดีแหละ
เกิดการแหลกชนะชนะ
โอ้โห มาอีกแล้ว อ้าว ไม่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  โอเค โอ้ยโอ้ย
ผมนี่ผมต้องกด test เลยฮะผมนี่ก็กด test เลยฮะ
เราต้องหลบค่ะ เราต้องหลบ
test เลยฮะ test กด test เลยฮะ
โอเค มายัง
ข้อแรก
แหลกเหรอ ว้าว ทำไม skeleton มันเยอะเงี้ยคุณ
สเกลมันแช่น้ำอยู่ไม่ใช่ฮะ
มีเป็นร้อยตัวเลย
ใช่ฮะแลกอยู่
แหลกแหลกใช่ไหม ใช่ มันแช่น้ำอยู่ไง
เดี๋ยวผมหาเอาเอาตัวนี้ก่อน
แล้วมันก็ยิงธนูมาอย่างเดียว ว้าว สมรภูมิรบครั้งนี้ แล้วไปยืนตรงนั้นเดี๋ยวก็โดนยิงอ่ะ
โอ้สวัสดีพี่เกล
ลอสเกล ลอ skeleton
แอะ
สว่างแล้วพี่เกลไม่ตายเหรอพี่เกล
อืม
โอ้ธนู <laughs> ธนูปักหัวเลยทีเดียวนะคะท่านผู้ชมตอนนี้คือแบบ <laughs> สเกลแม่งเยอะไปไหน เราจะขึ้นไปล่อเป้าอัลโหลสวัสดีสเกล
ใจเย็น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 
เออเคลียร์ดิเคลียร์ดิ เคลียร์ดิ เคลียร์ดิ เดี๋ยวไปช่วยเคลียร์
เราต้องใช้หลักการ assassin ฮะ
อุ้ย อย่างนี้น่าจะเคลียร์ยาก พูดกันยากอะ ว้าว เฮ้ย มันไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหว อ้าว ครึ่งดวง เฮ้ย ดวงเดียว ดวงเดียวยังรอดอยู่ค่ะ ยังได้
โอ้โห
ขอติดสถานะ hunger ก่อนนะ <laughs> กินแต่เนื้อซอมบี้แล้วตอนนี้
นัดเดียวตายแล้วครับนัดเดียวตายแน่นัดเดียวตายแน่นัดเดียวตายแน่
มาเอาของกับพี่มา <laughs> ในเร็วเลือดรีบๆขึ้นหน่อยแล้ว
อุ้ย ไม่ใช่ผมแล้วหนึ่ง
อุ๊อะไรระเบิดคะ
สเกสเกลยิงกันนะฮะสเกลยิงโดน creeper
<laughs> ไม่ใช่แกแล้วใครวะ ไม่ใช่พี่ด้วย
เกี่ยวฮะไม่เคยมีเหตุการณ์อยู่ฮะ
เกี่ยวไหมเนี่ย ยังเหลือสเกลอีกสองสองสามตัว จัดการดิ ฉันรออยู่ เออ แทงหลังกันเลย นั่นแหละ นั่นแหละ เยี่ยม
สิบสามอันนะฮะ
ได้โบนิวไหม โบนิวไหม เอาไปปลูกก่อน ไปไปไปปลูกก่อน ไปปลูกก่อน
อืม
เพราะว่าตอนนี้อาหารเราก็ไม่ค่อยโอเค พี่ว่าน่าจะมี creeper แถวเนี้ย เฮ้ย เอาวัวนิวมาให้พี่ก่อนอ่าเดี๋ยวพี่กลับไปปลูกเองก็ได้
บนมิว บนมิว เอาไปครับเอาไปเอาไป มา
มาเอาอาวุธกับพี่มา
อาหารเนี่ย
ของบล็อกแกไปต่อบล็อกต่ออันนี้ เฮ้ยเฮ้ย เหมือนจะเห็นอะไรตัวนั้นอยู่ตรงนั้น
มา
มีแต่อันเนี้ยอาหาร อืม
พอฮะแน่นอน
น่าจะพอป่ะ อันเนี้ยสแลบอีกห้าสิบสอง โอเค เดี๋ยวพี่ไปละ
ทำไมมันชอบกระตุกจังเลย
ตัวนิดนึงเหรอครับ
ผมว่าพี่เปิด normal เนี่ยมันยากกว่านี่มัน hard ชัดๆเลยเนี่ย
เอ๊ะ นี่มัน normal เองนะ normal ที่เราเล่นอะแต่ว่าในเซิร์ฟไม่แน่ใจไม่ได้เอ้าไม่ได้ปรับอะไรเลยในเซิร์ฟอะ
เราไม่รู้นะฮะ ต่อต่อดูของสำคัญก่อน
โอเคค่ะ เราจะกลับไป เราจะกลับไปปลูก เอ่อ ทรัพยากรธรรมชาติที่มีคุณค่ากับชีวิตเรานะคะ
แน่นอน
ถ้าเราไม่มีมันเราก็ตายนะคะ ท่านผู้ชมค่ะ คุณผู้ชมค่ะ เราต้องกลับไปปลูกแล้วนะคะ โอ้ยแต่ตอนนี้รู้สึกว่าเดินเสียวมาก
ใกล้จะถึงแล้ว
โอเค
ใกล้แล้วฮะใกล้แล้ว
ใกล้ถึงเกาะนู้นแล้วเหรอ สวัสดีนะ
อีกกี่บล็อกเนี่ย
โอเค
สามสองหนึ่ง
ว้าว ต้นไม้โตค่ะ
ถึงแล้ววู้ถึงแล้วฮะ
วู้ฮู้ ถึงแล้วเหรอ
เสียงพี่บีต้อนรับอย่างดีโอ้หวัดดี
เยี่ยม
ต้นไม้มันสูง
โอ้สวัสดี สวัสดี นายจ๋า <laughs>
ต้นไม้มันสูงซะเหลือเกิน
ตึบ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 
ก็ท็อกเกอร์ดาวเหมือนเดิม
ฝนตกอีกแล้วอ่ะ พี่นนท์ฝนตกไหม
เดี๋ยวสัก
พี่นนท์ฝนตกไหม มืดแล้วด้วย
ถ้ำมันเนี่ยโอ้โหตาไม่ดีอาจหล่นได้นะครับท่านผู้ชมตาไม่ดีอาจหล่นได้
ว่าไม่น่าจะปลอดภัย
ตาไม่ดีอาจหล่นได้นะฮะท่านผู้ชม
แกอยู่ตรงนั้นไปก่อนนะ
เดี๋ยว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 
เออ
เออ
แกอยู่ตรงนั้นไหวไหม
แหลก
เฮ้ยฟ้าตายเยี่ยมจ้ะ
ดีนะของตกอยู่ในถ้ำ
ก็ยังดีอยู่อะ
โอ้ยอย่าแลกตอนนี้
อะไรนะให้ใช้คำสั่งเดิมใช่ไหม
ครับผมทอดกระดาว
อะไรนะให้ใช้คำสั่งเดิมใช่ไหม
เอ้าทำไมทุกดาวเช้าเลยอะ
อ้าวทำไมทุกดาวปุ๊บเช้าเลยอะ
มันจะเย็นแล้วพี่
แต่ว่าของพี่มันเนี่ยนะ อืม กำลังจะมืดใช่ไหมแต่ว่าถ้าเกิดฝนตกปุ๊บหน้าจอพี่มันจะมืดไงเอาแกเอาเตียง
โอ้รู้สึกว่า
จะได้นอนก่อนอะ
ต้นไม้โต เมือง เมืองนี้แหละฮะ
เราจะไป นอนเมืองไหนล่ะ เราจะไปนอนเมืองนู้นไหม
โอเคนอนแล้วจบ part เลยไหมพี่ จบ part ก่อนไหมพี่
นอนเมืองนี้เหรอ
อืมอืมอืม
โอเคได้
ปัญหาแรกก่อน
ยังไม่
อืมอืมอืม
ยังไม่กลางคืน ยังไม่กลางคืนนะ
ยังไม่ยังไม่กลางคืน
ต้นไม้เพิ่ม
ยังไม่กลางคืนนะเราไป เอ่อปลูกต้นไม้เพิ่มไปปลูกข้าวเพิ่ม
รู้สึกว่าข้าน้อยจะแหลก เวลานอกแป๊บนึงนะฮะ
บุกไปได้ที่เมืองอะไรนะ เมืองทะเลทรายแล้วก็ไปได้ที่เกาะ
เออ ครับผม
jungle ป่ะเกาะตรงนู้นอะ
นั่นมันก่อนน้ำแข็งฮะ
เกาะน้ำแข็งอ๋ออ๋อเกาะน้ำแข็งนะคะก็เดี๋ยวยังไงก็มาติดตามกันต่อนะคะสำหรับ part ต่อไปนะเดี๋ยววันนี้เราก็จะนอนแล้วก็บ๊ายบายค่ะ good night จุ๊บจุ๊บ
โอเคครับ โอเคบ๊ายบายนะครับผมเจอกัน part หน้าสวัสดีครับผม
ค่ะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย